สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนทำเมนูง่ายๆนะคะ แต่ว่ารสชาติอร่อยไม่ธรรมดาเลยค่ะ มาม่าจะมาชวนทำหมูผัดพริกแกงถั่วฝักยาวสูตรเข้มข้นนะคะ มาม่าจะมาแชร์วิธีการผัดนะคะ ผัดยังไงให้หมูของเราเนียนนุ่มแล้วก็สีสวยน่าทานแบบนี้เลยนะคะ ในตัวส่วนของถั่วฝักยาวเนี่ยก็ยังกรอบแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะมาเตรียมในส่วนของถั่วฝักยาวก่อนนะคะ ก็นำมาหั่นเป็นท่อนๆนะคะ เอาชิ้นพอคำค่ะ ที่สำคัญก็คือการเลือกถั่วฝักยาวนะคะ ให้เลือกแบบที่ยังสดแล้วก็ใหม่นะคะ แล้วก็ไม่พองค่ะ พอหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เตรียมในส่วนของน้ำเย็นค่ะ เป็นน้ำเย็นจากตู้เย็นก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็จะนำเกลือค่ะ ใส่ผสมลงไปสักเล็กน้อยค่ะ คนจนเกลือละลายดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำถั่วฝักยาวเนี่ยใส่ลงไปค่ะ มาม่าก็จะนำไปล้างนะคะ แช่ในน้ำแบบนี้นะคะ สักประมาณ 10 นาทีค่ะ วิธีนี้ก็จะช่วยทำให้ถั่วฝักยาวของเราเนี่ยนะคะ ผัดออกมาแล้วกรอบได้นานค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเตรียมในส่วนของเนื้อหมูนะคะ มาม่าจะใช้เป็นเนื้อหมูส่วนสันคอค่ะ เลือกเอาตามความชอบได้เลยนะคะ ให้หั่นเป็นชิ้นบางๆค่ะ พอเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สไฟกลางนะคะ ใส่น้ำมันพืชพอประมาณค่ะ แล้วก็นำพริกแกงเนี่ยสักประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปผัดให้หอมค่ะ พอผัดจนหอมดีแล้วก็นำหมูของเรานะคะ ใส่ตามลงไปเลยค่ะ ผัดผสมพอเล็กน้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำให้หมูของเรานี่มีความนุ่มขึ้นด้วยน้ำกะทิค่ะ ให้เพื่อนๆเตรียมมาเลยนะคะ จะเป็นหัวกะทิหรือหางกะทิก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปพอประมาณนะคะ แล้วก็ผัดคนส่วนผสมเนี่ยไปเรื่อยๆนะคะ พอเพื่อนๆผัดไปเรื่อยๆจนน้ำกะทิเริ่มแห้งก็ให้เพื่อนๆหมั่นเติมไปเรื่อยๆค่ะ สูตรนี้นะคะ รับรองนะคะ เพื่อนๆทำออกมาแล้วเนื้อหมูของเพื่อนๆเนี่ยผัดออกมาแล้วนะคะ ไม่แห้งไม่แข็งเลยนะคะ จะมีความนุ่มชุ่มชื่นค่ะ แล้วก็ทำให้มีความหอมของกะทิด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ผัดจนกว่าหมูของเราจะสุกนะคะ กะปริมาณของน้ำนะคะ เอาตามความชอบได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงเพิ่มด้วยน้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ชิมรสชาติจนถูกใจแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเติมในส่วนของใบมะกรูดเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ ผัดผสมนะคะ ให้ใบมะกรูดเนี่ยมีกลิ่นหอมเพิ่มขึ้นมาสักเล็กน้อยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาเติมในส่วนของถั่วฝักยาวตามลงไปได้เลยค่ะ พอใส่ถั่วฝักยาวลงไปแล้วนะคะ มาม่าจะผัดไม่นานค่ะ มาม่าจะผัดแค่ประมาณ 3-4 นาทีเท่านั้นนะคะ จากนั้นเราก็จะเติมพริกชี้ฟ้าตามลงไปเลยนะคะ มาม่าจะผัดให้ถั่วฝักยาวเนี่ยเปลี่ยนสีแค่พอเล็กน้อยนะคะ ได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะว่าถั่วฝักยาวเนี่ยจะมีกลิ่นเหม็นเขียวนะคะ เพราะเราแช่น้ำเกลือแล้วก็ในน้ำเย็นมาแล้วค่ะ พอเราผัดไม่นานแบบนี้นะคะ ถั่วฝักยาวของเราก็จะกรอบได้นานละค่ะ แล้วก็ไม่เหี่ยวด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ถ้าถูกใจมาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ